อว.ตระหนักถึงความสำคัญของการผลิตบัณฑิต ให้มีสมรรถนะพร้อมสู่โลกแห่งการทำงานจริง และตรงกับความต้องการของตลาดงานในแต่ละยุคสมัย ภายใต้แนวคิดของการเชื่อมโยงโลกของการศึกษากับการประกอบอาชีพ ให้นักศึกษาเรียนในมหาวิทยาลัยควบคู่กับการไปปฏิบัติงานจริงในสถานประกอบการ ในลักษณะที่เรียกว่าร่วมผลิต โดยการสนับสนุนให้สถาบันอุดมศึกษาร่วมกับสถานประกอบการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบสหกิจศึกษา และการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงาน หรือที่เราเรียกว่า Cooperative and Work Integrated Education หรือ CWIE นะครับ เพื่อให้สอดรับกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี นโยบายของรัฐบาล และมาตรา 35 และ 36 แห่งพรบอุดมศึกษา 2562 ในด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ โดยสร้างบัณฑิตคุณภาพที่เป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีศักยภาพในการทำงานสูงเป็นที่ต้องการของสถานประกอบการ ตลอดระยะเวลากว่า 20 ปีที่อว.ส่งเสริมให้มีการจัดหลักสูตร CWIE มาอย่างต่อเนื่อง โดยมีเครือข่าย CWIE 9 เครือข่ายทั่วภูมิภาคของประเทศ เป็นกลไกขับเคลื่อนมาอย่างต่อเนื่อง ได้เห็นพัฒนาการและความก้าวหน้าของการยกระดับคุณภาพบัณฑิตไทย ทั้งในปริมาณและคุณภาพ โดยปัจจุบันมีสถาบันอุดมศึกษาจัดหลักสูตร CWIE 97 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 63 ของสถาบันอุดมศึกษาในสังกัดทั้งหมดนะครับ มีจำนวนหลักสูตร CWIE กว่า 3,000 หลักสูตร สามารถผลิตบัณฑิต CWIE สู่โลกของการทำงานจริงได้มากกว่า 92,000 คน และมีสถานประกอบการเข้าร่วมเป็นพันธมิตรจัดหลักสูตร CWIE กว่า 13,000 แห่ง โดยอว.ได้กำหนดเป้าหมายของการจัดหลักสูตร CWIE ให้มีการขยายผลไปทั่วประเทศ สามารถต่อยอดสู่ระดับสากลและเกิดการนำไปปฏิบัติได้จริง สำหรับในเชิงคุณภาพ สะท้อนให้เห็นว่าการจัด CWIE ไม่เพียงแต่ตอบสนองความต้องการของผู้เรียนและผู้ใช้บัณฑิตในประเทศเท่านั้น แต่ยังก้าวหน้าไปสู่มาตรฐานสากลแห่งสหกิจศึกษานานาชาติ โดยมีสถาบันอุดมศึกษาจัดหลักสูตร CWIE นานาชาติมากกว่า 20 แห่ง มีจำนวนหลักสูตร CWIE นานาชาติกว่า 80 หลักสูตร มีจำนวนนักศึกษา CWIE นานาชาติกว่า 1,200 คน และมีสถานประกอบการนานาชาติร่วมจัดหลักสูตร CWIE กว่า 400 แห่ง ซึ่งบัณฑิตที่จบหลักสูตร CWIE ส่วนใหญ่ได้งานทำเร็วกว่าหลักสูตรโดยปกติ โดยทั่วไปผู้ประกอบการมีความพึงพอใจ คุณภาพบัณฑิต CWIE และเข้าร่วมจัด CWIE มากขึ้นทุกปี นอกจากนี้นะครับ ความรู้และประสบการณ์จาก CWIE ยังเป็นรากฐานสำคัญ ที่จะส่งเสริมให้บัณฑิตก้าวสู่การเป็นผู้ประกอบการตามเป้าหมายของการขับเคลื่อนประเทศด้วย